สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จูลี่สิพาออกเลาะคือเก่าเด้อค่ะเด้อ พอดีย่างมาพ้อกระรอกน้อยตัวนี้ อยู่เทิงตอไม้ ยืนอยู่ บ่ไปทางใดเลย จูลี่เลยถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นั่น เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะ นั่น ไป ออกเลาะนำกันค่ะมื้อนี้พี่น้อง อันนั้นนี่พี่น้อง อันนี้ต้นงิ้วป่าเด้อค่ะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นใหญ่ๆ นี่ค่ะ จูลี่ถ่ายให้เบิ่ง ย้อนหยังว่าติ ต้นนี้อัน เห็ดมะลาวมันเคยขึ้นอยู่เด้อค่ะ พูดถึงปกติ แต่ว่าปีที่แล้วมันบ่ขึ้นค่ะ จูลี่บ่แน่ใจ มันสิขึ้นเป็นนำลางปีติพี่น้อง หรือจั่งใด จูลี่บ่รู้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ ปีที่แล้วบ่ขึ้น แต่ว่าปีก่อนหน้านี้ขึ้นค่ะ พอดีย่างผ่านก็เลยถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง พร้อมสิพาพี่น้องย่างขึ้นเขา สำพางย่างขึ้นเขาเนาะพี่น้อง พ้อหยังก็ถ่ายให้เบิ่งไปนำทางเรื่อยๆ ค่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ล่ะเพิ่นจั่งค่อยเอิ้นว่า ออกเลาะเนาะพี่น้องเนาะ หม่องหนึ่งหั้นได้ยินเสียงง่าไม้หักเปาะหนึ่งค่ะ จักแม่นเสียงสัตว์หยังเด้อค่ะพี่น้อง หมีคือสิบ่แม่นค่ะ หมียังบ่ทันได้ออก หมีมันยังอันจำศีลอยู่ดอกค่ะพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่ายังบ่ทันได้สปริงเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิเป็นเก้งเป็นกวางเด้อค่ะ แต่บ่ทันได้เห็นค่ะ เสียงมาจากข้างในนั่นล่ะค่ะ เสียงมาจากพุ้น ในพุ้นนะคะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งบ่พี่น้อง ไป ลองเข้าไปพิสูจน์ความจริงเบิ่งดู มันแม่นเสียงหยังเนาะพี่น้องเนาะ เสียงสัตว์อะไร เข้าไปดูสิ อันนี้ต้น พี่น้อง ต้นฮักกะเบอร์รี่ป่าเด้อค่ะนี่ พู้นน่ะ พวมยอด พวมสิแตกยอดค่ะ สีชมพูอ่องตองอยู่ โอ้ ต้นนี้งามเทิงนี่ นี่ ฮักกะเบอร์รี่ป่าเด้อค่ะเด้อ นี่ มา เดี๋ยวขอเวลาลุยป่าแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกัน บ่ทันได้เห็นสัตว์ป่าอิหยังดอกค่ะพี่น้อง ตอนย่างอยู่ถนนได้ยินแต่เสียงมันซื่อๆ เสียงง่าไม้หัก ลุยป่าเข้ามาแล้วบ่ทันได้เห็นหยังซ้ำค่ะ นี่สิเป็นมูล มูลเก้งมูลกวางเด้อค่ะ นี่ แต่ว่าฮอยบ่ไหม้ดอกค่ะพี่น้อง เป็นสีแห้งๆ แล้ว ถ้าไหม้นี่มันสิเปียกๆ เนาะค่ะ อันนี้เป็นแห้งๆ หมาดๆ แล้ว บ่แม่นค่ะ บ่แม่นฮอยไหม้ ตัวมันอยู่ไหน โผล่หน้ามาเดี๋ยวนี้ <laughs> พุ้นก็อีกกองหนึ่งค่ะพี่น้อง นั่นก็อีกกองหนึ่งเด้อค่ะเด้อ โอ้ สิแม่นอันเสียงเก้งเสียงกวางละเบิ่งทรงค่ะ นี่ก็อีกกองหนึ่ง อันมูลเสือภูเขาก็บ่แม่นแบบนี้เด้อค่ะ มูลเสือภูเขาก็สิคนละอย่างค่ะ ซุมนี้ก็สิเป็นมูลเก้งมูลกวางดอกค่ะพี่น้อง อ๋อ สรุปแล้วก็สิเป็นเก้งเป็นกวางละเบิ่งทรงได้ยินเสียงตอนจูลี่ย่างอยู่ถนนนะคะ เนาะพี่น้อง พุ้น เอ้า มันอยู่รอนี่ติพี่น้อง เต็มอยู่เด้ค่ะ นั่น นี่ก็แม่น เห็นแต่มูลเขาละค่ะ บ่ทันได้เห็นโตเขา ยังบ่ทันได้เห็นโตค่ะ เต็มอยู่ค่ะ นำหมู่นี้ เอ้า ลิ้นพันกันละบัดนี้ นำหมู่นี้ฮอยเก้งฮอยกวางเต็มอยู่ ให้พี่น้องเบิ่งสภาพ ลางคนก็สิว่าพี่จูลี่พามาดักเก้งดักกวางแน่ก็สิว่าอีกแล้วเนาะ ถ้าแม่นอยู่พี้คันต้องซื้อใบอนุญาตเด้อค่ะ ใบอนุญาตล่าสัตว์นะคะพี่น้อง ต้องมีใบอนุญาตค่ะ สิมายิงสุ่มสี่สุ่มห้า สิมาหาดักสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง อยู่เมกา อันกล้องเป็นสีเอียงๆ ค่ะ จูลี่พวมจัดกล้องอยู่ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สรุปแล้วบ่ทันได้เห็นโตมันดอก แล้วก็สิมาดักสัตว์สุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่อเมริกาเด้อ ต้องมีใบอนุญาตค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ซั่นละสนั่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ทางเขาโดดขึ้นไปทางนี้ได้นี่ รอหม่องนี้เป็นสีเดินๆ นี่เด้อค่ะ นำหมู่นี้เป็นสีเดินๆ ค่ะพี่น้อง นำหมู่นี้ สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ซั่นละสนั่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ค่ะ พาเลาะซื่อๆ ดอกค่ะ มื้อนี้ก็ได้ จั่งที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซั่นกะ คลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จูลี่ก็สิหาทางออกป่าละบัดนี้พี่น้อง พาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง ลุยเข้ามาเบิ่งแล้วก็บ่เห็นหยังแล้วก็สิลุยกลับซะละบัดนี้ ออกป่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย